Oh. What?
โคนิจิวะครับวันนี้เราก็อยู่กันในการ์ตูนเรื่อง Futurama ครับโดยเนื้อหาในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Hell is Other Robot ฟังจากชื่อตอนเพื่อนๆก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้มันเกี่ยวกับนรกของหุ่นยนต์จากชื่อตอนก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ใครจะเป็นตัวเด่นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเปิดเรื่องมานะครับไฟก็พาเพื่อนๆที่ทำงานมาดูคอนเสิร์ต Beastie Boy ครับวง Beastie Boy นี่ก็เก่ามากครับตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าแปด นู่นแล้วครับตอนปัจจุบันนี้ก็ตัวไม่มีนะครับเหลือแต่หัวในโหลแก้วแต่ก็ยังจัดคอนเสิร์ตได้ครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าในอนาคตแบบว่าศิลปินที่เราชอบตายไปแต่ว่าหัวยังอยู่ก็ยังสามารถกลับมาโชว์ผลงานบนเวทีอะไรได้ก็ลองคิดเล่นๆนะครับถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆอยากจะยอมเอาหัวตัวเองมาใส่ในโหลแก้วแล้วมีชีวิตยืนยาวตลอดไปไหมระหว่างคอนเสิร์ตเบนเดอร์ก็บังเอิญเจอเพื่อนเก่าครับชื่อเฟนเดอร์เป็นหุ่นยนต์ลำโพงเบนเดอร์ก็บอกเอ้ยกูไม่เจอมึงตั้งแต่ high school เลยนี่หว่าแล้วตอนนี้มึงยังทำงานเป็นรูเสียบในกล่องหรือเปล่าวะไอ้ที่เบนเดอร์พูดถึงรูเสียบในกล่องนี้ก็น่าจะหมายถึงว่ายังทำงานเป็นลำโพงแบบธรรมดาอยู่หรือเปล่าเพื่อนเบนเดอร์ก็บอกไม่แล้วเว้ยตอนนี้กูทำงานกับวงแล้วและด้วยความที่เพื่อนเบนเดอร์ทำงานกับวง Beastie Boy ก็พาไฟกับเบนเดอร์ไปหลังเวทีไปคุยกับศิลปินครับระหว่างที่ไฟกำลังคุยกับ Beastie Boy นะครับบอกโอ้ผมซื้ออัลบั้มของคุณมาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆเลยนะรู้ไหมเพื่อนเบนเดอร์ก็เปิดเสียงลำโพงครับแล้วก็ชวนเบนเดอร์บอกเฮ้ยเบนเดอร์ทำไมมึงกับกูไม่ทิ้งพวกกระสอบเนื้อนี้แล้วไปปาร์ตี้กันวะเบนเดอร์ก็บอกนับกูเข้าไปได้ด้วยเลยกูจะดื่มจนกว่าเครื่องกูจะ reboot กันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเพื่อนเบนเดอร์ก็พาเบนเดอร์เข้าไปปาร์ตี้ครับปรากฏว่าในห้องนี้มันเหมือนว่าจะมีเตาอยู่ตรงกลางครับแล้วก็มีหุ่นยนต์ล้อมรอบเบนเดอร์ก็บอกว่านี่มันปาร์ตี้อะไรวะเหล้าก็ไม่มีมีคุณโสแค่คนเดียวเพื่อนเบนเดอร์ก็บอกว่าเอ้ยมึงอย่าทำเสียทรงสิวะตอนนี้พวกเรากำลัง jacking on กันอยู่หลังจากนั้นเพื่อนเบนเดอร์ก็ไปดึงสายจากไอ้เครื่องตรงกลางครับแล้วก็มาเสียบที่หัวตัวเองไอ้ jacking on ที่ว่านี่ก็คือการเอาสายแจ็คมาเสียบที่ตัวเองแล้วก็ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าเข้ามาทำให้หุ่นยนต์ที่เสพก็รู้สึกถึงของหรือว่าได้แรงครับถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับการที่มนุษย์เล่นยาแบบฉีดเข้าร่างกายประมาณนั้นมั้งครับจะเรียกว่าต่อตรงก็ไม่ได้อันนี้มันยังใช้สายแจ็คช่วยอยู่ครับถ้าต่อตรงน่าจะถึงของกว่านี้เบนเดอร์ก็แสดงสีท่าระแวงครับเหมือนกับว่าเพื่อนชวนเสพแต่ว่าก็ใจนึงก็ไม่กล้าครับแล้วก็ได้บอกเพื่อนๆว่าเออกูไม่ป๊อตหรอกแต่ว่าไอ้วิธีนี้มันอยู่ในคู่มือของกูหรือเปล่าเพื่อนๆก็ขำครับเพื่อนเบนเดอร์ก็บอกเอ้ยเบนเดอร์มึงเอาแจ็คนี้ไปเสียบได้แล้วกูอุตส่าห์บอกเพื่อนๆว่ามึงเป็นคนเจ๋งเว้ยเบนเดอร์ก็ทำสีหน้าแบบระแวงนิดๆครับแล้วก็บอกว่าถ้าว่าการที่กูจะ jacking on แล้วทำให้คนแปลกหน้าคิดว่ากูเจ๋งกูว่าทำก็ได้วะคือเหมือนว่าถ้ามาในดงที่เขากำลังเล่นกันอยู่แล้วเพื่อนอุตส่าห์แนะนำมาไม่เล่นนี่เพื่อนก็จะหาว่าไอ้หำนี่มันมาทำไมวะพอเบนเดอร์ลอง jacking on เบนเดอร์ก็ถึงของมากครับถึงกับจินตนาการว่าตัวเองหลุดเข้าไปใน ซี พี ยู หรือว่าแผงเมนบอร์ดแล้วก็ไปเล่นกับปลาไหลไฟฟ้าครับระหว่างที่เบนเดอร์กำลังถึงของเพื่อนก็ดึงสายออกมาครับแล้วก็บอกเบนเดอร์มึงควรระวังหน่อยนะมึงไม่อยากติดไอ้นี่หรอกเบนเดอร์ก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องกังวลหรอกกูเป็นคนที่ไม่ได้มีนิสัยชอบเสพติดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าพูดไม่ถึงห้านาทีครับเบนเดอร์ก็ชักซิก้ามาดูดแบบมวนหนึ่งแบบรวดเร็วมากแล้วก็ซดเบียร์ไปขวดหนึ่งครับแล้วก็ jack on ต่อเรียกได้ว่าเป็นการเสพที่ถึงของเหมือนกันนะครับทั้งดูดทั้งดื่มทั้งต่อตรงหรือก็คือสามกษัตริย์ในคราเดียวหลังจากนั้นก็ตัดมาที่วันใหม่ครับเบนเดอร์ก็พาไฟมาในย่านที่มันเหมือนกับว่าซอมซ่อมากครับไฟก็ถามเอ้ยเรามาทำอะไรในย่านแบบนี้วะเบนเดอร์ก็บอกว่ามึงหุบปากไปเถอะหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็หยุดที่หน้าร้านที่มันเขียนว่า สปาร์กี้เดนครับแล้วก็บอกให้ไฟรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเขาเข้าไปแป๊บเดียวตอนเบนเดอร์เดินเข้าไปนี่ตายังเขาเรียกว่าอะไรดีครับถ้าเปรียบเทียบคนดูดเนื้อก็ตาแดงใช่ไหมครับอันนี้ตายังกระแสไฟฟ้าเต็มตาอยู่เลยไฟก็ยืนรอเพื่อนครับแต่ปรากฏว่ามันนานมากแต่พอเบนเดอร์ออกมาเบนเดอร์ก็พยุงตัวเองยังไม่รอดเลยครับกลายเป็นกลิ้งลงข้างฟุตบาทซะงั้นระหว่างนั้นก็มีหุ่นยนต์หลวงพ่อนะครับมาเสนอเหมือนกับว่าไบเบิลของหุ่นยนต์ก็เป็นแผ่นดิสนะครับเบนเดอร์ก็บอกว่ากูเทศนามึงตอนนอนเป็นก้อนหินอยู่ข้างคูน้ำหรือเปล่าวะไม่เพราะฉะนั้นมึงยอมแพ้ไปเถอะบาทหลวงหุ่นยนต์ก็ส่ายหัวแล้วก็สมเพชเบนเดอร์แล้วก็เดินจากไปครับฝ่ายก็เดินเข้ามาถามเบนเดอร์ครับบอกว่าไอ้หมอนี่คือใครวะเบนเดอร์ก็ตอบกวนตีนมากครับบอกว่านั่นแม่มึงไงคราวนี้มึงก็หุบปากแล้วก็ลากกูไปทำงานได้แล้วเว้ยเรียกได้ว่าพูดกับเพื่อนกวนตีนมากครับแต่ยังให้เพื่อนลากไปทำงานอยู่ตัดมาที่ทำงานครับตอนนี้เฮอร์เมสก็กำลังบอกว่าอยู่ๆค่าไฟของเราก็ขึ้นชิบหายเลยแต่ว่าเฮอร์เมสก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะใครก็โทษไปมั่วอยู่บอกว่าซวยเบิกมึงหรือเปล่าระหว่างนั้นเบนเดอร์กับไฟก็เดินเข้ามาที่ทำงานครับเอมี่ก็ทักเบนเดอร์ปกติครับบอกสวัสดีตอนเช้าเบนเดอร์เบนเดอร์ก็ตอบว่ามึงอย่ามาเสือกเรื่องของกูแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำเฉยครับเอมี่ก็งงครับบอกว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะลีด้าก็ได้สงสัยแล้วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นอาการข้างเคียงของพวกหุ่นยนต์ที่ติดไฟฟ้าไฟก็บอกว่าเออเบนเดอร์ไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอกพอไฟพูดเสร็จที่ทำงานก็เกิดอาการไฟตกซะงั้นครับลีล่าก็เลยไปเคาะประตูห้องน้ำถามเบนเดอร์ครับบอกเบนเดอร์นี่มึงทำอะไรอยู่ในห้องน้ำตั้งนานแล้วเนี่ยอย่าบอกนะมึง jacking on ในนั้นเบนเดอร์ก็บอกว่าเปล่านี่อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามาก็เบนเดอร์ก็เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนซี้กับไฟมากครับไฟทำค่าน้ำขึ้นเบนเดอร์ทำค่าไฟขึ้นนะครับสองคนนี้ระหว่างนั้นศาสตราจารย์ก็เดินถือของเข้ามาครับบอกว่าพวกไฟกับเพื่อนๆมีงานใหม่แล้วต้องไปส่งของเบนเดอร์ก็ออกมาจากห้องน้ำครับแล้วบอกโอเคเราไปทำงานกันดีกว่าแต่ว่าเพิ่งออกมาได้ไม่นานครับเบนเดอร์ก็บอกเพื่อนๆว่าเออกูขอแป๊บนึงนะแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำอีกรอบครับหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาเป็นตอนส่งของเสร็จแล้วครับเบนเดอร์ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับคนขาดของมากครับไฟก็ถามเบนเดอร์เป็นอะไรหรือเปล่าวะเบนเดอร์ก็พูดประโยคเดิมอีกแล้วครับบอกมึงอย่ามาเสือกเรื่องของกูแต่ว่าระหว่างนั้นลีล่าก็บอกทุกคนครับว่าตอนนี้เรากำลังเจอพายุแต่ว่ายานเราสามารถหลบหลีกได้เบนเดอร์ก็ถามว่ามันพายุประเภทไหนวะลีล่าก็บอกเป็นพายุไฟฟ้าเบนเดอร์ด้วยความที่อยากของอยู่พอดีครับก็เลยวางแผนชั่วร้ายไปดันท่อให้เข้าพายุแม่งเลยครับแล้วก็ได้หัวเราะแบบตัวร้ายมากครับแล้วก็ได้ขึ้นไปบนหลังคายานแล้วก็บอกว่าจักรวาลมึงมีเท่าไหร่มึงจัดมาเลยจักรวาลก็จัดให้ครับสายฟ้าผ่าลงหัวเบนเดอร์เบนเดอร์ถึงกับขาละลายเลยครับแต่ว่าเบนเดอร์เหมือนจะรู้สึกถึงของหรือว่าได้แรงมากกว่าครับหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาเป็นเอมี่ต้องเอาเครื่องขุดมาเจาะเบนเดอร์ออกจากยานครับพอเบนเดอร์ไหลลงมาทุกคนก็มองหน้าเบนเดอร์ครับเบนเดอร์ก็ทำหน้าเออครับแล้วก็บอกว่าอะไรคือแม่งยังไม่รู้ตัวอีกนะครับว่าเกือบพาเพื่อนตายทั้งยานแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ได้พูดสั่งสอนเบนเดอร์ครับลีล่าก็ได้บอกว่าเบนเดอร์เธอจะติดเหล้าติดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าการติดไฟฟ้าของเธอครั้งนี้ข้ามเส้นไปแล้วเพราะว่ามันเกือบจะทำให้พวกเราไปเกิดแล้วนะเว้ยหลังจากนั้นไฟก็ด่าเบนเดอร์ต่อครับบอกว่ามึงทำแบบนี้มึงรู้ไหมมันทำให้กูรู้สึกขายหน้าที่มาเป็นเพื่อนกับมึงเบนเดอร์ก็เหมือนจะรู้สึกผิดครับก็บอกว่าพวกมึงพูดถูกแล้วล่ะกูเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกมึงเกือบไปเกิดหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็ไปที่ร้านไอไฟฟ้าอีกแล้วครับแต่ว่าระหว่างนั้นเบนเดอร์ก็หันหลังกลับไปครับปรากฏว่ามันมีโบสถ์อยู่ตรงข้ามครับเบนเดอร์ก็มองเหมือนจะเข้าถึง ธรรมะอะไรสักอย่างครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแม่งไปเล่นต่อตรงที่ป้ายบิลบอร์ดของโบสถ์ซะงั้นครับแม่งนรกกินหัวแล้วอย่างงี้แล้วเบนเดอร์ก็ได้บ่นกับตัวเองครับบอกว่ากูทำอะไรลงไปเนี่ยกูกลายเป็นอะไรแล้ววะระหว่างนั้นเบนเดอร์ก็ได้ยินหลวงพ่อกำลังเทศอยู่พอดีครับเบนเดอร์ก็เลยไปก้มๆมองๆส่วนเนื้อหาที่หลวงพ่อเทศก็พูดถึงเกี่ยวกับนรกของหุ่นยนต์ครับบอกว่าความแวววาวของร่างกายลูกไม่ได้ทำให้ปีศาจหุ่นยนต์ประทับใจอะไรเลยแล้วถ้าหากลูกเป็นคนบาปหุ่นยนต์ปีศาจก็จะดาวน์โหลดลูกลงสู่นรกเพราะฉะนั้นพ่อขอถามว่ามีใครในนี้บ้างที่จะยืนขึ้นเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยระหว่างนั้นเบนเดอร์ก็เอามือไปแตะหน้าต่างครับซึ่งไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลยว่าเป็นหุ่นยนต์ก็พังลงมาครับพอเบนเดอร์หล่นลงมาเบนเดอร์ก็ยกมือครับบอกว่าผมเองครับหลังจากนั้นก็ตัดมาที่วันใหม่นะที่ทำงานครับอยู่ๆเบนเดอร์ก็เดินเข้ามาแบบว่าอารมณ์ดีมากครับมาร้องเพลงบอกโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีเหลือเกินแล้วก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆในแบบที่เบนเดอร์ไม่เคยทำครับฟายก็บอกว่ามึงนี่เสียทรงมาอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าเบนเดอร์ก็บอกไม่เว้ยตอนนี้กูนับถือศาสนาแล้วทำให้ทุกคนที่ทำงานช็อกกันหมดเลยครับแต่ว่าฟายไม่เชื่อครับฟายก็บอกว่าศาสนาเลยหรือว่านี่จะเป็นแผนหลอนทำให้มึงได้หมวกกิปปาฟรีหมวกกิปปาก็หมวกของคนยิวนะครับแต่ลีลาก็บอกให้ฟายพอเถอะถ้าเพื่อนเจอศาสนาแล้วเราก็ควรสนับสนุนนะเบนเดอร์ก็บอกว่าดีเลยงั้นพวกนายทุกคนต้องมาร่วมเป็นพยานในงานศีลจุ่มของฉันนะหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พิธีศีลจุ่มของเบนเดอร์ครับก็คือมันก็เหมือนของศาสนาคริสต์นั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นจุ่มน้ำมันแทนแล้วก็ตอกสัญลักษณ์เอ้ยไม่ใช่ตอกสิครับเชื่อมเชื่อมสัญลักษณ์ที่ท้องนะครับหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็พาเพื่อนๆไปดินเนอร์ครับลีล่าบอกโอ้เหลือเชื่อเลยถ้าเป็นเบนเดอร์คนเก่าคงไม่พาพวกเรามาดินเนอร์แบบนี้หรอกหลังจากนั้นทุกคนก็จะกินอาหารกันครับแต่ว่าเบนเดอร์ก็บอกเดี๋ยวก่อนสิก่อนจะกินฉันว่าเราต้องมาสวดบทสวดของหุ่นยนต์กันก่อนนะหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็เริ่มสวดครับในนามของความดีและเหตุผลเราขอขอบคุณในพลังงานที่เรากำลังจะซึมซับแล้วก็ได้ท่องตัวเลขที่ยาวมากครับ zero one zero one one zero one zero one เรียกได้ว่าท่องจนเทียนนี่เกือบจะหมดแล้วครับเพื่อนๆก็เซ็งกันชิบหายพอท่องเสร็จแล้วทุกคนก็ดีใจครับจะได้แดกสักทีแต่ว่าเบนเดอร์ก็บอกเดี๋ยวก่อนสิเพื่อนๆเนื่องจากฉันรักพวกนายมากทุกคนเลยฉันขอกอดพวกนายก่อนนะแล้วเบนเดอร์ก็เริ่มกอดจากฟายคนแรกครับแล้วก็ได้พูดแบบว่าฟายมึงคือเพื่อนกูนะเล่นทำเอาฟายสยิวเลยครับแล้วเบนเดอร์ก็บอกทุกคนเรียงคิวกันมาเลยหลังจากนั้นก็ตัดมาที่วันใหม่ครับลีล่ากับฟายก็ได้คิดแผนครับเพื่อทำให้เบนเดอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าแม่งตั้งแต่ที่เบนเดอร์ไปนับถือศาสนานี่พฤติกรรมต่างๆของเบนเดอร์จะทำให้เพื่อนเป็นบ้าครับทั้งก่อนกินข้าวสวนนานแล้วไหนยังเอาสัญลักษณ์มาติดที่ยานโดยไม่รับอนุญาตนะครับบอกว่าเป็นการชำระล้างยานส่วนแผนที่ลีล่ากับฟายได้คิดก็คือพาเบนเดอร์ไปบาร์โป๊ของหุ่นยนต์ครับพอเบนเดอร์เห็นเบนเดอร์ก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้นะเว้ยผู้หญิงในบาร์นี่แม่งไม่ได้ใส่เคสแถมยังบอกว่ามองเห็นถึงวงจรกันเลยทีเดียววงจรสำหรับหุ่นยนต์ก็หมายถึงว่าโป๊แบบเต็มที่แล้วมั้งครับแล้วฟายก็ได้ยุเบนเดอร์ครับบอกดูนั่นสินั่นหุ่นยนต์คุณโสรุ่น ห้าพัน เบนเดอร์ก็บอกมึงหยุดยุยงหรือว่าล่อใจกูได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กูเจอความสงบนะเว้ยฟายก็บอกเอ้ยนั่นมันของคนขี้แพ้เว้ยเบนเดอร์ปล่อยความบาปในหัวใจของมึงออกมาเถอะแล้วลีล่าก็ได้ยุเบนเดอร์ครับบอกเอาให้เต็มที่เลยเพื่อนสุดท้ายเบนเดอร์ก็ทนไม่ไหวครับตาบะแตกเข้าบาร์โป๊กลับมาดื่มเหล้าสูบซิการ์เที่ยวกามฟายก็บอกดูเหมือนว่าเราจะได้เบนเดอร์คนเก่ากลับมาแล้วนะเบนเดอร์ก็บอกว่ามึงก็รู้กันอยู่แต่ว่ายกเว้นอย่างหนึ่งแล้วเบนเดอร์ก็ได้แกะสัญลักษณ์ประจำศาสนาของตัวเองโยนทิ้งครับแต่ดูเหมือนว่าสัญลักษณ์นี้มันจะมีเรดาร์อยู่นะครับหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาเป็นเบนเดอร์ไปที่โรงแรมของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นโรงแรมสี่เหลี่ยมคางหมูครับเบนเดอร์ก็ลงอ่างอยู่กับ สาวๆเต็มเลยครับแถมยังอวดสาวๆว่าตัวเองเป็นผู้กำกับหนังฮอลลีวูดด้วยครับระหว่างนั้นก็มีคนมากดกิ่งครับเบนเดอร์ก็บ่นครับบอกมึงไม่เห็นว่ากูพยายามทำแต้มอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นป้ายเหรอที่เขียนว่าห้ามรบกวนแต่ว่าเบนเดอร์ก็เดินไปเปิดอยู่ดีครับพอเปิดไปเบนเดอร์ก็ถูกตีหัวด้วยสามง่ามครับพอตื่นมาก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับบอกเบนเดอร์ว่ายินดีต้อนรับสู่นรกของหุ่นยนต์คือถ้าเบนเดอร์ไม่นับถือศาสนาตั้งแต่แรกก็ไม่มีสิทธิ์มานรกหรอกครับแต่พอนับถือแล้วทำผิดกฎก็ต้องยอมรับไปครับหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็โดนจับนั่งรถรางมัดเชือกครับเบนเดอร์ก็บอกนี่กูหลอนไปเองใช่ไหมวะไอปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกว่านรกหุ่นยนต์มีอยู่จริงนี่ดูโบชัวเราสิแล้วเบนเดอร์ก็ได้พูดว่าผมไม่ควรมาอยู่ที่นี่นะผมไม่ได้ชอบความเจ็บปวดหรือว่าความน่ากลัวอะไรแบบนี้เลยแต่ปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกว่ามันสายไปแล้วล่ะตั้งแต่มึงยอมนับถือศาสนานี้ก็ต้องเท่ากับยอมรับข้อตกลงการตกนรกส่วนทางด้านไฟกับลีล่าที่ไม่เห็นเบนเดอร์อยู่ที่โรงแรมก็ตามรอยมาเรื่อยๆจนถึงสวนสนุกที่เหมือนว่าจะร้างไปแล้วแต่ลีล่ากับไฟก็แกะรอยจนหาทางเข้าสู่นรกของหุ่นยนต์ได้ครับแต่ว่าทั้งสองคนก็ตกลงไปทางที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นท่อนะครับส่วนทางด้านเบนเดอร์ปีศาจหุ่นยนต์ก็กำลังเริ่มลงโทษเบนเดอร์ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะร้องเป็นเพลงนะครับเบนเดอร์ก็บอกระหว่างที่มึงร้องเพลงกูดูดซิก้าได้ไหมปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกว่าซิก้ามันผิดบาปแล้วก็จับเบนเดอร์มัดเป็นซิก้าแล้วก็จุดไฟครับนี่คือนรกเลเวลหนึ่งครับหลังจากนั้นก็ไปที่นรกเลเวลสองก็คือการจับมาหมุนสุ่มครับว่าจะโดนอะไรเบนเดอร์ก็โดนจับไปทอดครับแต่ว่าทอดกับเอาไฟลนเลเวลหนึ่งเลเวลสองมันก็ไม่ทำให้เบนเดอร์เป็นอะไรมากนะครับเบนเดอร์ก็บอกนะครับตอนโดนทอดบอกว่ากูว่ามันน่าจะมีหุ่นยนต์ที่แย่กว่ากูนะปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกกูเช็คแล้วไม่มีหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็โดนลงมาทรมานเรื่อยๆครับเบนเดอร์ก็บอกให้กูอธิบายก่อนเถอะแต่ว่าปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกมึงจะอยู่ในนรกหุ่นยนต์เนี่ยตลอดชีวิตมึงเลยระหว่างนั้นไฟกับลีล่าก็หล่นลงมาถึงเบนเดอร์พอดีครับไฟก็ถามเบนเดอร์เป็นอะไรไหมเบนเดอร์ก็บอกว่ามันทรมานกูด้วยการร้องเพลงกับการเต้นไอการทรมานลงโทษที่ผ่านมานี่มันไม่ทำให้เบนเดอร์รู้สึกอะไรเลยครับแต่ว่าการโดนร้องเพลงใส่กับเต้นใส่แม่งทำให้รู้สึกทรมานซะงั้นลีล่าก็เลยถามปีศาจหุ่นยนต์ครับว่ามีทางไหนบ้างจะเอาเบนเดอร์กลับมาได้ปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกว่าต้องแข่งไวโอลินกันครับซึ่งมันเป็นตามสัญญาของนรกนะครับกำหนดไว้ว่าถ้าแข่งไวโอลินชนะปีศาจหุ่นยนต์ได้ก็จะได้วิญญาณของเบนเดอร์กลับไปหลังจากนั้นปีศาจหุ่นยนต์ก็ชักไวโอลินขึ้นมาครับลีล่าก็แอบถามไฟว่ามึงเล่นเป็นไหมว่าไฟไฟก็บอกไม่เป็นลีล่าก็บอกกูเล่นเป็นแต่กลองแต่ว่ามันก็คงคล้ายๆกันนั่นแหละมันคล้ายกันตรงไหนครับสีกับตีลีล่าก็เลยถามต่อครับว่าถ้าเราแพ้จะเป็นยังไงปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกว่ากูต้องฆ่าพวกมึงคนใดคนหนึ่งกูขอฆ่าไอ้หนุ่มนี่แล้วกันไฟก็บอกเฮ้ยแต่ว่ายังไงลีล่าก็ตัดสินใจแข่งอยู่ดีครับหลังจากนั้นปีศาจหุ่นยนต์ก็เปิดก่อนครับสีมาเป็นเพลงเลยแถมแม่งมี สองสาม แขนด้วยพอถึงตาลีล่าลีล่าสีครั้งแรกเพื่อนๆก็แสบหูกันหมดแล้วครับแต่ว่าลีล่าก็บอกว่าถึงเวลาโซโล่กลองแล้วเว้ยแล้วก็หยิบไวโอลินฟาดไปที่ปีศาจหุ่นยนต์ครับเป็นผมผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับพอลีล่าหวดไป สองสาม ทีปีศาจหุ่นยนต์ล้มๆไปก็บอกว่าลวดเร็วแต่ว่าระหว่างนั้นก็มีหุ่นยนต์ไล่ล่าตามมาครับซึ่งรูปร่างเป็นผีเสื้อเบนเดอร์ก็เด็ดปีกมาใส่ที่ตัวเองแม่งเลยครับหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็บินไปช่วยไฟกับลีล่าที่โดนล้อมอยู่ครับปีศาจหุ่นยนต์ก็บอกหยุดพวกมันพวกมันแม่งโกงส่วนทางด้านเบนเดอร์กับไฟลีล่าที่กำลังบินหนีลีล่าก็บอกว่าเร็วๆกว่านี้ไม่ได้เหรอเบนเดอร์เบนเดอร์ก็บอกว่ากูทำได้แต่ว่ามึงต้องทิ้งไวโอลินทองโง่ๆนั่นก่อนคือถือไวโอลินที่เป็นทองมามันก็ไม่แปลกนะครับที่จะบินช้าลีล่าก็บอกเออขอโทษขอโทษหลังจากนั้นเบนเดอร์ก็พาทุกคนบินแบบเฉียดฉิวมากครับก่อนประตูปิดพอหนีออกมาได้เบนเดอร์ก็บอกทุกคนครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วต่อจากนี้กูจะไม่ดีเกินไปกูจะไม่เลวเกินไปกูจะเป็นตัวกูเองแต่ลีล่าก็ได้ถามเบนเดอร์กลับเพราะว่ามึงจะเลวน้อยกว่าเดิมสักนิดนึงได้ไหมเบนเดอร์ก็ได้ตอบกวนตีนมากครับบอกว่าไม่รู้สิ แล้วมึงสามารถรอดจากความสูงเจ็ดร้อยฟุตได้ไหมล่ะ ฟรายก็หัวเราะครับแล้วก็บอกเบนเดอร์คนดีกลับมาแล้ว แล้วก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้ สรุปเนื้อหาในตอนนี้ก็ได้สอนเรานะครับว่าถ้าไม่อยากตกนรกก็ไม่ต้องนับถือศาสนานะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับเราก็ไปเข้าช่วง fan art กันดีกว่า คนแรกนะครับคุณแวมมี่มิวก็มาเป็นภาพผมกำลังนั่งอยู่กลางธรรมชาติครับแล้วก็มีตัวละครจากเซาท์พาร์คมากมายนะครับเคนนี่อยู่บนมือเอริกอยู่บนหัวคายกำลังไต่ทวีกับเค้กก็นอนหลับกันอยู่ครับบัตเตอร์กำลังนั่งมองด้วยสายตาอ่อนๆนะครับก็ตัวละครดูน่ารักดีนะครับพื้นหลังอะไรก็สวยดีก็ขอบคุณมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้ก็มาดูทางด้าน Facebook ครับคนแรกก็คือคุณชีวิตมันว่างก็มาเป็นภาพของผมในลายเส้นของคุณชีวิตมันว่างนะครับปากก็เขาเรียกว่าปากอะไรครับปากเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ตอนผมมองครั้งแรกมันหัวมันก็ออกเหมือนกับเลโก้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณคุณชีวิตมันว่างมากนะครับที่ส่ง fan art มาให้ก็โอเคครับของคนที่ส่งมาภายในวันที่ ยี่สิบสาม ก็มีแค่สองคนเท่านั้นนะครับส่วนใครที่อยากส่งก็ส่งมาได้นะครับทางอีเมลกับ Facebook ส่วนสาเหตุที่พักไปนานก็ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมมีเรื่องต้องไปทำนิดหน่อยนะครับก็โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.